คณะหมอลำที่มีศิลปินแห่ทยอยโตนฮ้าน ลือหนัก เหตุเพราะไม่พอใจค่าตัวพี่น้องขา เกิดอะไรขึ้นกับวงการหมอลองหมอลำค่ะ สะเทือนวงการหมอลำกันเลยทีเดียว และเมื่อคืนนี้พี่น้องขา เมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าร้อนแรงมากในโลกโซเชียล โดยเฉพาะกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่ อย่างกลุ่มแฟนคลับหมอลำ.com ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 110,000 คนค่ะ มีผู้ใช้เฟซบุ๊กหลายๆ ท่าน เพิ่นเข้าไปโพสต์นะคะ เป็นคำใบ้สำหรับหมอลำวงวงหนึ่งเนี่ยค่ะ ตอนนี้มีศิลปินเริ่มทยอยเริ่มโตนฮ้าน บอกว่าบ่พอใจค่าตัว แล้วก็ปัญหาสาเหตุหลายๆ อย่างนะคะ ในองค์กรของหมอลำวงนี้ ซึ่งพี่น้องขาเกิดอะไรขึ้น หมอลำวงใด ทำไมศิลปินนะคะ ถึงได้ทยอยโตนฮ้านกันเยอะขนาดนี้ เพิ่นบอกว่า 2-3 คนเลยนะ สำหรับฤดูกาลนี้เพิ่งเริ่มนะคะ ยังไม่จบฤดูกาลด้วยซ้ำ แต่ศิลปินแห่ทยอยโตนฮ้านซะแล้ว อ่ะ พี่น้องขา มาดูทางด้านโพสต์นะคะ ที่ทางด้านผู้ใช้เฟซบุ๊กหลายๆ ท่านนะคะ ได้เข้าไปโพสต์ในกลุ่มแฟนคลับหมอลำ.com สำหรับโพสต์นี้นะคะ เพิ่นบอกว่า ทยอยลง หนองใสเป็นไร ถ้าว่าบริหารทรัพยากรมนุษย์ไม่เป็น มันไม่แม่นอยู่บ่ คนแค่ 200-300 เดิมค่าโต ถ้าลดลงเดือดร้อนนะ ทุกงานทำงานเพื่อเงินทั้งนั้น ถ้าว่าการจ้างคนมันแพง คุณคิดว่าคุณคิดผิดตั้งแต่แรกที่ทำวงนะ คุณต้องทำงบการเงินก่อน รับจ้างเท่าใด จั่งใดสิพอได้ พี่น้องคะ สำหรับโพสต์นี้บอกว่า ทางด้านหนองใสนะคะ สำหรับคีย์เวิร์ดหรือว่านะคะคำใบ้หมอลำทางด้านหนองใส ถ้าบริหารทรัพยากรมนุษย์บ่เป็น คนแค่ 200-300 ค่าโตนะคะ มันเดือดร้อนกันนะ ถ้ามาลดค่าโต และคนที่มาทำงานเนี่ย เขาก็หวังในเรื่องของรายได้ และคุณเองเนี่ยก็ต้องคำนวณรายได้ก่อนว่าต่อคนต่อหัวมันเท่าไหร่ ถ้าคุณคิดจะทำวงและคุณคำนวณรายได้ไม่เป็นเนี่ย คุณก็ไปต่อไม่ได้ โพสต์ต่อมาพี่น้องขาบอกว่า ว้าย คือออกหลายแท้ ยังมีข่าวแว่วๆ จะมีคนลง เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้น บอกตานค่ะ ต่อมาพี่น้องขา ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายนี้บอกว่า คนที่ลงเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน โดยเฉพาะเกม จิรากร แอบใจหายนิดๆ เพราะทั้งสองก็รักวงจริงๆ ถ้าเซตเก่าทยอยลงหมดนี่ก็ขอเลิกติดตามนะคะ บุคลากรเก่าๆ มีคุณภาพ ควรเปลี่ยนผู้จัดการใหม่ เขาเหมากับการด่าคนลงเฟซ ไม่เหมาะกับการบริหาร ถ้าเป็นแบบนี้ขอเลิกติดตามนะคะ พี่น้องขา อ่ะ ยังมีต่อนะคะ ตกลงกันหมด ทำไงดีทีนี้ ผู้จัดการสิได้เล่นเองซะติ แห่ตะบ่ได้สมัครมาเป็นตลกอยู่ หนองใสเกิดอะไรขึ้นคะ กำลังไปได้ดี แต่มีคนทยอยลง หรือเพราะเขาลดค่าตัว หรือเขาบีบให้ออก หรือเขาทนผู้บริหารคนใหม่ไม่ได้ ฉันสงสารคนที่อยู่ต่อ ต่อสู้กับวงมาตั้งนาน ทยอยลง พี่น้องขา เกิดอะไรขึ้นนะคะ คนที่น่าสงสารที่สุดคือยาย เพิ่นต้องแบกความรู้สึกทั้งเบิด ปากบ่ออก เว้าบ่ออกหลาย ไปบ่ได้ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ก็เป็นโพสต์รัวๆ นะคะ สำหรับผู้ใช้เฟซบุ๊กหลายๆ ท่านเข้าไปโพสต์ในกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่ ถึงประเด็นปัญหาของคณะหมอลำวงวงหนึ่ง ซึ่งนะคะหลายๆ คนตีความหมายไปว่า ศิลปินทยอยลาออก ซึ่งตอนนี้เริ่มทยอยลาออกแล้วหลายคนแล้ว และจะมีอีกในอนาคต และนะคะหลายๆ โพสต์เนี่ยตีความหมายไปในทิศทางเดียวกัน บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าคณะหมอลำหรือว่าทางด้านผู้บริหารเนี่ยมีการลดค่าตัว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่นะคะศิลปินเพิ่นรับบ่ได้ เพราะมาทำงานก็ต้องหวังผลตอบแทน ถ้ามาลดค่าตัวกันแบบนี้มันก็ไม่คุ้มเหนื่อย สอง ไม่พอใจนะคะในผู้บริหารใหม่ มีการโพสต์ด่าแขวะหน้าเฟซอะไรประมาณนี้ สาวไอก็บ่แน่ใจคือกันค่ะพี่น้องขาว่านะคะ คณะหมอลำวงไหนที่เกิดประเด็นปัญหานี้ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กหลายๆ คนนะคะ เข้ามาโพสต์ ซึ่งเฮามาอ่านทางด้านคอมเมนต์กันดีกว่าเนาะ เผื่อนะคะพี่น้องขาได้คำใบ้เพิ่ม สำหรับผู้ใช้เฟซบุ๊กรายนี้เพิ่นเม้นบอกว่า ตั้งแต่พี่ฝนธนสุนทรแล้ว จ้างมาเพื่อ ฝนธนสุนทร หนองใส ใช่คณะหมอลำเสียงอีสานไหม ถ้าใช่พี่น้องขาเกิดอะไรขึ้น จริงไหม ที่นะคะทางด้านผู้บริหารเนี่ยเพิ่นลดค่าตัวศิลปิน เป็นเหตุปัจจัยทำให้ศิลปินหลายๆ คนโตนฮ้านและก็ลาออก และตอนนี้มีใครบ้างที่โตนฮ้านและกำลังลาออกบ้าง อ่ะ ต่อมานะคะบอกว่าแรกๆ ก็ใช่ สุดท้ายไม่ใช่ ไม่ได้รวยจริงดูแล้ว มาลดตอนออกงานก็ไม่ไหวนะ ถ้าเป็นแบบนั้นคือแสดงว่าไม่ได้เขียนแผนธุรกิจ เบิ่งๆ บ่เป็นตาคือละละ หาๆ จักหน่อยกะลงเบิด ดันเด็กใหม่ไม่มีใครว่า แต่ค่าตัวคนเก่าที่ทำงานคุ้มค่าจ้างกลับได้น้อยกว่าเด็กใหม่นี่สิแปลก สำหรับคอมเมนต์นี้เพิ่นบอกว่าดันเด็กใหม่ก็บ่มีไผว่า แต่ว่าค่าโตเนี่ยเด็กใหม่ได้มากกว่าคนเก่า ซึ่งคนเก่าเองเนี่ยทำงานอยู่กับวงมาตั้งนาน และคนเก่าเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณภาพไม่ดี คนเก่าเนี่ยคุณภาพคือแน่นคับแก้ว แต่ทำไมถึงไปลดค่าจ้างคนเก่า นี่ก็คงเป็นเหตุผลที่คนเก่าเพิ่นทยอยลาออกแล้วก็โตนฮ้าน เอามาหาหยังน้อ 30-40 คนมันเยอะไปสำหรับวงหมอลำ ดันเด็กใหม่เกือบ 20 คน เด็กใหม่คือไผบ่รู้จักเลย แม่นไผกันแน่ สำหรับคอมเมนต์ของโพสต์นี้นะคะพี่น้องขา สำหรับคอมเมนต์นี้บอกว่าขออนุญาตสอบถามไม่ทราบจริงๆครับ ผู้บริหารใหม่ไผครับ ผมและเข้าใจว่าอาจารย์ ซึ่งนะคะพี่น้องคะ ถ้าดูในด้านของโพสต์ และก็คอมเมนต์เนี่ยเหมือนกับว่านะคะ คำใบ้หลายๆคำใบ้เนี่ยตรงกับคณะหมอลำเสียงอีสาน ซึ่งอย่างที่ว่าค่ะพี่น้องคะ ทางด้านผู้บริหารอย่างอาจารย์เอ จักรพัฒน์และแม่นกน้อยเอง ตั้งแต่นะคะเริ่มออดิชั่นศิลปิน คณะหมอลำเนี่ยตอนนี้นะคะมีศิลปินในองค์กรค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลายคน แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องที่นะคะทางด้านแฟนคลับแฟนหมอลำที่เขามาคอมเมนต์ในกลุ่มหมอลำกลุ่มใหญ่เนี่ย สำหรับเรื่องศิลปินโตนฮ้าน เพราะไม่พอใจค่าตัว ค่าตัวเด็กเก่าน้อยกว่าเด็กใหม่ และก็ไม่พอใจทางด้านผู้บริหารเนี่ยเป็นเรื่องจริงทั้งหมดไหม ผู้บริหารจะออกมาเคลื่อนไหวยังไงกับประเด็นนี้ และอาจารย์เอหรือว่าแม่นกน้อยค่ะพี่น้องคะ เพิ่นสิมีนโยบายอะไรกับปัญหานี้ที่เกิดขึ้นและจะแก้ไขกับปัญหาตรงนี้ยังไง คอมเมนต์ก็บอกว่าอาจารย์เอแม่นกเพิ่นจะจัดการยังไงนะ ลดค่าใช้จ่ายค่ะ คนเยอะ ค่าใช้จ่ายก็เยอะ ใครไม่มีสัญญาก็ตามใจค่ะ ตามนโยบายปรับโครงสร้างบริษัทค่ะ คนออกไม่รับเพิ่ม เพิ่มเติมหน้าที่ของคนที่อยู่ เงินเดือนคงที่ หน้าที่ไม่ซ้ำ รับงานเพิ่ม ตามแบบฉบับบริษัทค่ะ เขาทำถูกต้องตามบริษัททั่วไป เขาทำค่ะ อย่าปั่นนะคะ อย่าปั่น เพราะอะไรคะ ยังมีอีกเยอะนะ คนทยอยลง เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ ว่าแม่นกน้อยกับอาจารย์เอเนี่ยเพิ่นจะจัดการยังไงกับประเด็นนี้เนาะ อ่ะ พี่น้องคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่นกน้อยอุไรพรด้วย ซึ่งนะคะ เพิ่นก็เพิ่งขายบ้านเลขที่ 555 ไป เพราะว่าเนี่ยแหละนะคะ ทำเพื่อองค์กร อยากจะผลักดันนะคะ คณะหมอลำเสียงอีสานให้ดำเนินต่อไป ส่วนอาจารย์เอ จักรพัฒน์นะคะ เพิ่นจะออกมาเคลื่อนไหวยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไป เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่และก็ทุกคนนะคะ ทุกคนในองค์กรคณะหมอลำเสียงอีสาน สาวไอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย สำหรับมื้อนี้ สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ